ละครสั้น FC เรื่องเมื่อฉันท้องเสียที่โรงเรียนแต่ไม่มีห้องน้ำให้เข้าก็เลยขี้แตกต่อหน้าคุณครูและเพื่อนจะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะไปดูกันเลย Coffee Coffee เช้าแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวรีบไปอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วก็ไปโรงเรียนก่อนดีกว่าพอดีโรงเรียนเราอ่ะมีไปเรียนเพิ่มโอ้ยจะบ้าตาย โอเค แต่งตัวใส่ชุดนักเรียน เสร็จแล้วก็เอากระเป๋าเสร็จแล้วก็รีบไปโรงเรียน แวะร้านมินิมาร์ทดีกว่าซื้ออะไรดีนะงั้นเอาข้าวปั้นเสร็จแล้วก็น้ำโคลาก่อนดีกว่า เอาข้าวปั้นแค่ข้าวปั้นแหละ เอาโคลาได้มาแล้ววิไลอะ ไม่เอาฉันไม่ได้จะเอาไปกินกับซอสพริกโอเค นี่ค่ะคิดตังค่ะ อันนี้เหรอจ๊ะติ๊ดติ๊ดทั้งหมดบลาบลาบลาจ้าขอบคุณจ้าค่ะ มาถึงโรงเรียนแล้วเดี๋ยวรีบเข้าไปในห้องเรียนก่อนดีกว่า เนี่ยไม่เห็นคนมาเลยอีกเช่นเคยฉันไม่ได้มาเช้าแต่ฉันมาสายจนทุกคนเข้าไปในชั้นเรียนของตัวเองหมดแล้วโอเค อาจุยคุณครู โอเค มากันครบหมดทุกคนแล้วโอเค นั่งกันเลย เดี๋ยววันนี้ครูก็จะไม่ได้สั่งงานอะไรมากก็วันนี้เราก็แค่มาเรียนแบบที่ให้นักเรียนมาทำงานค้าง หรือมาตามงานนั่นแหละนักเรียน ค่ะคุณครู ครับคุณครู โอเคนะจ๊ะ กินข้าวปั้นก่อนดีกว่า อร่อยเนี่ยข้าวปั้นเนี่ยลดราคาด้วย เพราะว่าฉันไม่อยากซื้อแบบ ไม่อยากซื้อแบบไม่ลดราคาน่ะ มันแบบพรุ่งนี้มันก็หมดอายุแล้ว อร่อยมากเลยกินข้าวปั้นกับน้ำโค้ก ทำไมฉันรู้สึกว่า เหมือนท้องฉันมันผิดปกติเหรอเนี่ย เฮ้ยปวดตดจังเลยอะไม่กล้าตด ไม่งั้นเพื่อนว่าเราไส้เน่าแน่นอนเลย เอ้ยทำยังไงดี น่าไปขอเข้าห้องน้ำได้หรือมั้ง เมแกน เป็นไรหรือเปล่านะทำไมทำสีหน้าแบบนั้นน่ะ เจอผีมาเหรอ ไม่หนำยิ่งกว่าผีอีก อ้าว เนี่ย เป็นไรล่ะเนี่ย อย่าบอกนะว่าปวดหัว ไม่นะ ไม่ต้องรู้หรอก ฉันสบายดี เดี๋ยวฉันจะไปขอคุณครูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ เอาไม่คุยกันหน่อยเหรอ ครูขาขออนุญาต ได้เลย ไป แต่ห้องน้ำส้วมมันเต็มนะ ครูไม่แน่ใจเหมือนกัน เหมือนส้วมมันเต็มทุกห้องเลย อ้าว ส้วมเต็มทุกห้องเลยเหรอ ส้วมเต็ม โอ้ย ส้วมเต็ม ติดป้ายไว้อยู่ ส้วมเต็ม แล้วนี่ฉันจะไปคลี่อยู่ที่ไหนล่ะเนี่ย กลับไปที่บ้านได้ไหม ไม่ได้อะโอ้ย จะออกแล้ว คลี่อยู่ตรงนี้แหละ โอ้ย ค่อยโล่งไปหน่อย หวังว่าจะไม่มีใครเห็นนะ แค่บอกว่าหมาที่ไหนก็ไม่รู้มาคลี่ใส่น่ะ แต่ไม่ใช่คลี่ของฉันนะ โอ้ย เสร็จละอะจอย นักเรียนครูว่าจะให้ไปเข้าห้องน้ำชั้น2ฮะ ที่เห็นเมื่อกี้ไม่ใช่ของหนูนะคะ ของใครก็ไม่รู้ค่ะ ของหมา เมื่อกี้หนูเห็นหมามันเข้ามา นักเรียนโอเค ของหมา ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย